ทีนี้สาเหตุที่พี่เบิ้มอานิเยไม่ได้ลงสนามนี่คืออะไรนะครับซึ่งเท่าที่ผมรู้มานะครับผมแอบไปโฉบๆดูปฏิกิริยาของแฟนเชียงใหม่ในเพจสโมสรของพวกเขานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าง้างรอเลยครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับก็ไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับมีคนสอบถามผมมาในคอมเมนต์นะครับเรื่องของพี่เบิ้มเฮนรี่อานิเยนะครับกองหน้าชาวเอสโตเนียว่าเอ๊ะทำไมหายหน้าหายตาไปเลยนะครับไม่มีชื่อลงเล่นให้กับเมืองทองใน3นัดทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยลีกคัพนั่นเองนะครับโดยในเลกแรกเนี่ยเฮนรี่อานิเยนะครับพี่เบิ้มของเราเนี่ยยังลงเล่นอยู่เลยนะครับลงไปทั้งหมด15นัดนะครับยิงไป2 4 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าผลงานอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นไปตามคาดมากนักนะครับขณะที่สัญญาการค้าแข้งของพี่เบิ้มกับเมืองทองเนี่ยมันจะหมดลงในช่วงจบซีซั่นนี้นะครับก็คือ31พฤษภาคมตามที่ขึ้นในเว็บ Transfer Market นะครับผมเอามาอ้างอิงนะครับทีนี้สาเหตุที่พี่เบิ้มอานิเยไม่ได้ลงสนามนี่คืออะไรนะครับซึ่งเท่าที่ผมรู้มานะครับมีข้อมูลเล็กน้อยแต่ว่าก็สำคัญนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะคุณผู้ชมนะผมไม่ใช่วงในวงนอกอะไรนะครับก็เอามาบอกเท่าที่ได้ยินมาแบบนั้นนะฮะสาเหตุที่พี่เบิ้มไม่ได้ลงสนามเนี่ยก็คือสัญญาที่มันเหลือไม่กี่เดือนนี่แหละฮะอานิเยเลยก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชมาริโอนั่นเองนะครับและรวมไปถึงการได้พ็อปกลับมาค้าแข้งในเลกที่2ด้วยนะครับทำให้โควต้าต่างชาติที่ลงสนามเนี่ยมันเป็น3+1ใช่ไหมฮะแต่ว่าโอเคแหละมันได้ลงทะเบียนตั้ง5คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่ลงสนามอยู่นะวันนี้ก็คือวิลเลมพอปนะครับลูคัสโฮชานะครับอีริกโจฮาน่าแล้วก็โควต้าเอเชียก็มีซาดอร์มิซาเยฟนั่นเองนะฮะถ้านับดูแล้วมันก็เต็มโควต้านะฮะทำให้พี่เบิ้มอานิเยทีเนี้ยมันก็จบเลยเพราะว่าโควต้าในการลงสนามมันเต็มแล้วนะครับพี่เบิ้มอานิเยก็นั่งดูเพื่อนยาวๆไปเลยทีเนี้ยนะครับตอนนี้ก็ยังมีภาพซ้อมกับทีมอยู่นะครับแต่ก็ตามนั้นแหละครับที่บอกไปครับโควต้ามันเต็มครับซึ่งเรื่องนี้เองเจ้าตัวก็ทราบดีนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ช้อยแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ยในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าทีมทีมหนึ่งนะครับที่มีปั๊มน้ำมันเป็นชื่อนำนะครับสนใจในตัวอานิเยนะครับแล้วก็ได้ยื่นข้อเสนอมาด้วยอีกทั้งทางโค้ชมาริโอก็ผลักดันให้ย้ายทีมนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวปฏิเสธเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะถ้าแฟนๆกิเลนผยองได้ยินเหตุผลนี้โอ้โหคงจะรักพี่เบิ้มตายแน่เลยนะฮะงานนี้นะฮะก็รอดูครับว่าอนาคตของพี่เบิ้มอานิเยเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะได้โอกาสลงเล่นไหมในช่วงที่เหลือนะครับซึ่งก็รอดูแล้วกันสำหรับข่าวเฮนรี่อานิเยก็ประมาณนี้นะครับก็รู้มาประมาณนี้นะครับที่มาฝากกันนะครับไปที่ประเด็นต่อมานะครับมาที่ผลจับสลากผลลีกคัพรอบ8ทีมกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห มันมีเรื่องที่สนุกสนุกน่าติดตามเฉยเลยครับใครจำเรื่องที่คุณประวินนะครับบอสใหญ่ของ BG ปทุมบอกว่าจะถอนตัวเลิกสนับสนุนเชียงใหม่ FC ทีมไทยลีก 2 ได้บ้างครับแล้วก็ทำให้สร้างแรงกระเพื่อมกับทางนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ที่นั่นนะครับด้วยสัญญายืมตัวและรวมไปถึงแล้วก็แฟนฟุตบอลชาวเชียงใหม่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้อนาคตในปีหน้านะครับว่าจะยังไงนะครับอาจจะถึงขั้นยุบทีมไปเลยก็ได้นะครับถ้าหากไม่มีนายทุนเข้ามาเทคโอเวอร์ต่อนั่นเองนะครับซึ่งแฟนฟุตบอลเชียงใหม่เองก็เคืองเหมือนกันครับกับประเด็นนี้นะครับแต่ล่าสุดบังเอิญครับคุณผู้ชมครับมันเหมือนหวยล็อกเลยนะ <laughs> นะครับเพราะ BG เนี่ยจับสลากรอบ8ทีมสุดท้ายลีกคัพนะครับไปเยือนเชียงใหม่ FC เฉยเลยครับ <laughs> บอกได้เลยครับงานนี้มันมากกว่าเกมฟุตบอลแน่ๆครับผมแอบไปโฉบๆดูปฏิกิริยาของแฟนเชียงใหม่ในเพจสโมสรของพวกเขานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าง้างรอเลยครับเพราะว่าแค้นจัดเลยนะครับที่ทีมรักเนี่ยจะโดนลอยแพนะครับแล้วก็ไม่ห่วงแล้วครับบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าไม่ห่วงแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับไม่สนแล้วนะครับนักเตะที่ยืม BG จะได้ลงเล่นหรือไม่อะไรยังไงนี่ไม่ได้แคร์อะไรแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูให้ได้นะครับเพื่อที่จะรอจัดหนักอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บางคนนี่ก็บอกว่าโหเต็มเพลงรอแล้วนะครับตัวย่อเพลงก็คืออะไรเนี่ยบกกหคนะครับก็ไปแปลกันเอาเองแล้วกันนะ <laughs> บางคนก็บอกว่าเอาละได้อวยพรแล้วครับขอให้รวยขอให้รวย <laughs> ก็ก่อนที่จะตัดขาดกันระหว่างผู้สนับสนุนของฝั่ง BG นะครับที่จะไม่ได้มา support ทางเชียงใหม่ FC แล้วนะครับก็รอดูครับเกมนี้ครับโอ้โหเชียงใหม่รับการมาเยือนของ BG ปทุมที่น่าจะมากกว่าเกมฟุตบอลนะครับ <laughs> ก็รอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับฟุตบอลลีกคัพรอบ8ทีมสุดท้ายที่จะเตะกันในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ก็รอติดตามแล้วกันนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ